ช่วงเวลากลางคืนเนี่ย ทุกคนอย่าลืมนะถ้ามันจะมี24ชั่วโมงมันแบ่งครึ่งๆแสดงว่ามันสำคัญเหมือนกันเนาะ เรื่องมันเป็นภาคกลางคืน และกลางคืนน่ะ คนต้องนอนถูกไหมสัตว์ส่วนใหญ่ก็นอนกลางคืนมีบางอย่างมีบาง ประเภทที่เขาหากินกลางคืนนอนกลางวัน แสดงว่าช่วงเวลากลางคืนเนี่ยมีความสำคัญกับเราเหมือนกัน แต่นี้ต้องไม่ปฏิเสธ แต่ในความสำคัญนะมันก็จะอยู่ในเรื่องของการนอนของเรานั่นแหละ มนุษย์ถ้าไม่ได้นอน จะตายนะครับจะต้องตาย ตายแน่นอนครับถ้าไม่นอนจะตายแน่นอน นี่มนุษย์ถ้านอน แล้วการนอนนั้นมันนอนไม่สนิทหรือระบบ เขาเรียกอะไรนอนเราหลับตื่นเนาะหรือว่ามีเรื่องนึกคิด จนทำให้การนอนเนี่ยนอนไม่ดี อันนี้ก็ส่งผล กับชีวิตตอนตื่น ส่งผลแน่นอนครับ เพราะกระบวนการทางธรรมชาติของตอนนอน หมอจะพูดง่ายๆว่าเรามีพ่อแม่ทางธรรมชาติที่ดูแลเราอยู่ครับหมายความว่า เขาจะคอยชะล้าง สิ่งที่ไม่ดีที่เราสะสมมาระหว่างวันออก รวมความว่ามันคือความนึกคิดต่างๆที่ถูกสะสมมาในระหว่างวัน เป็นบันทึก เห็นไหม คุณจะรู้สึกตัวว่า คุณจะรู้สึกว่า นึกคิดแบบนั้นก็ดีหรือไม่รู้สึกว่านึกคิดก็ดีหรือว่าไม่ทันมันนั่นแหละบางทีพอความคิดของเรามันเร็วมาก พอเข้าหลับนอนปุ๊บ พ่อแม่ธรรมชาติของเราจะทำการเลียขนนะครับเลียทำความสะอาดเลีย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  กลิ่นอายของการทำความสะอาดนั้นนั่นแหละก็คือความฝัน ปกติ สังเกตว่าความฝันแบบนี้คือคุณจำไม่ปฏิปต่อ จำได้บ้างไม่ได้บ้างฝันจากเรื่องนี้โดดไปเรื่องนี้เป็นความฝันที่เลือนลาง แบบนี้อย่าเอาตื่นมาอย่าพึงนึกคิดครับ เพราะ ถ้าคุณเอากลับมาคิดใหม่ เหมือนกับว่าคุณเอาขยะที่ทิ้งแล้วกลับมากินอีก ขยะเน่าด้วยนะไม่ใช่ขยะธรรมดานะ ประเภทที่สองหมายความว่าถ้าใครก็ตามนอนหลับสนิทดี เนาะ วิธีการหลับสนิทเนี่ยก็คือการทำให้ใจฟุ้งซ่านระหว่างวันสงบลงใครจะทำด้วยการ สวดมนต์ก็ได้นั่งสมาธิก็ได้หรือทำอะไรก็ได้ให้ใจมันสงบ พอใจสงบลงแล้ว พ่อแม่ทางธรรมชาติของเราจะทำงานได้ดี ในบางครั้งนะครับ เหตุการณ์ใดๆก็ตามที่จะเกิดขึ้นกับเรา ในความเป็นจริงในตอนตื่นเนี่ย พ่อแม่ทางธรรมชาติของเราจะ สร้าง เงื่อนไข สัญลักษณ์หรือนิมิตหมายขึ้นมา เพื่อแสดงให้เห็น เพื่อเป็นการบอก เตือนทั้งเหตุดีและเหตุไม่ดี โดยความฝันหรือนิมิตหรือทรายสัญลักษณ์นี้เรียกว่านิมิต ความฝันที่เป็นนิมิต ความฝันที่ค่อนนิมิตจะต้องมีความชัดเจนในอายตนะทั้ง5หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง อายตนะคือหูตาจมูกลิ้นผิวสัมผัส และความฝันอาจจะเห็นชัดมากชัดเจนโอ้โหเห็นปู่พญานาคมาเก็บสวยงามมาก ไปท่องเที่ยวไหนเห็นชัดเจน หรือหูได้ยินชัดมากไปอยู่บนสวรรค์ไหนไม่รู้แล้วก็ได้ยินเสียงเพลง เพราะมากจำได้เลย กลิ่นนะได้กลิ่นเหมือนจริงหอมยิ่งกว่าจริงรสได้ทานอะไรก็ไม่รู้แต่โคตรอร่อยเลยอร่อยกว่าของบนโลกใบนี้ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะหรือจะแล้วแต่จะมีสองอย่างบางคนก็มี สองอย่างหนึ่งอย่างสามอย่างแล้วแต่ ใช่ไหม ความฝันนั้นจะชัดเจน และเป็นเรื่องราว แต่มันจะบางทีก็มีเหนือจริงเนาะบางทีก็สมจริงบางทีก็เหนือจริงเพราะว่าพ่อแม่ทางธรรมชาติของเราเขารู้ว่าเรา เขารู้นิสัยเราว่าอะไรที่เราจะทำให้เราตกใจอะไรจะทำให้เรารู้สึกดีรู้สึกชอบ เขาจะรู้แล้วเขาจะสร้างสิ่งนั้นให้เป็นนิมิตหมายขึ้นมา ความฝันขั้นที่สามเรียกว่าฝัน ในฝัน หมายความว่า มันเป็นจริงในฝัน อายตนะทั้งห้ามันรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่ง ผู้ที่สามารถรู้สึกตัวในนั้นได้หมายความว่าตื่นในฝันเนาะ ก็จะพบว่าเราอะ อยู่ในเหตุการณ์จริง ในความฝัน หมายความว่ามีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม ว่าเราอะ กำลังฝันอยู่ ตรงนี้เข้าขั้นเรียกว่าห้ามารวมเป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นจุดที่ ความจริงอ่ะสนับสนุนให้ทุกคนไปนะสนับสนุนให้ทุกคนไปถึงจุดนั้นเลย เพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้เรียนรู้ อะไรมากมาย เห็นไหมครับ ดังนั้นสารระดับนี้ระดับแรกอย่าไปนึกครับไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น <laughs> แยกแยะเองระดับที่สอง ก็ไม่ต้องนึกเหมือนกัน เขาทำงานของเขาแล้วกระบวนการเราตื่นมามีหน้าที่แค่รู้สึก ถ้าฝันดีนิมิตดีนั่นแหละพลังงานดีครับคุณได้รับของขวัญจากพ่อแม่ทางธรรมชาติคุณเก็บไปเลย <coughs> ยิ้มเลยทั้งวันทั้งคืนยิ้ม ฝันดีจังเลย อย่าออกปาก อย่าบอกใคร ถ้าไม่ดีนิมิตไม่ดี ก็เป็นความรู้สึกเหมือนกันนะครับ คุณจะรู้เองว่าช่วงจังหวะเวลานั้นคุณจะต้องระแวดระวังเรื่องการเดินทางหรือการคบหาผู้คน <coughs> หรือการลงทุนเสียเงินเสียทองอะไรพวกนี้คุณจะรู้เอง ใจคอมันไม่ดีเนาะ จริงๆแล้วถ้าใครสามารถ ไปตื่นในได้ บ่อยๆคือมันจะได้ไม่นานเนาะในแต่ละครั้ง มันจะได้ไม่นาน แต่ในช่วงนั้นไม่นานนั่นแหละ เราจะพบว่าในนั้นน่ะมันจริง กว่าความเป็นจริงที่เราตื่นมาซะอีก จนเราเริ่มสงสัยว่าสรุป เนี่ย เราฝันอยู่หรือเปล่า แล้วนั่นน่ะ มันจริง เนี่ย ไอเนี่ยฝัน และนั่นมันจริง นึกออกไหม เห็นไหมเธอตกอ่ะเธอยังโอ้โหโคตรโคตรจริงเลย มันโคตรจริงเลยตอนตกที่สูงมันจริงมันวืด แต่ไม่ตายเว้ย ลุงตื่นมาก็อยู่บนเตียง มันน่าคิดนะบอกให้นะมันน่าคิดนะ มันน่าคิดมากๆว่าที่เขาบอกว่าชีวิตเหมือนความฝันน่ะ เนี่ย หรือว่าเรากำลังฝันกันอยู่วะ แล้วถ้าเราตุยเนี่ย ไอ้ที่ตุยมันคือจริง แต่ตุยแล้วจะยังไงก็ไม่รู้ไม่ต่อไม่รู้ไง ถึงบอกว่าวิธีการที่จะสามารถเข้าไปในสภาวะที่เป็นความฝันได้เนี่ยมันคือห้องเรียนรู้ทางจิตวิญญาณหรือไม่นะ ที่ทำให้คุณน่ะเตรียมตัวเดินทางสู่โลกแห่งความจริงหลังจากที่คุณตุ้ย โอ้ มาไงวะเนี่ยวันนี้ เอางี้เลย จะเปิดกันอย่างนี้เลยใช่ไหม ในนั้นจะเจอตัวเราทั้งหมด ของการสะสม ของการเกิดของตัวเราทั้งหมดที่มันเป็น บันทึก สืบเนื่องมา เธอคิดดูมันเยอะขนาดไหน มันจะเยอะขนาดไหน เกิดตายมาแล้วกี่ชาติก็ไม่รู้อะ แต่มันมีบันทึก สืบเนื่องมา อยู่ในนั้นนั่นแหละ มันจึงทำให้เธอบางทีก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้ที่เธอก็กลัว โดยหาสาเหตุไม่ได้บางทีก็ไปเจอกับอะไรไม่รู้ที่เธอก็ ชอบจังเลยอ่ะแล้วก็คุ้นเคยจังเลยแหละ แล้วเธอก็ไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ทั้งที่ไม่เคยไป นั่นแหละมันคือบันทึกของตัวเราทั้งหมดมันเป็นบันทึกการเดินทางของตัวเราทั้งหมด เพียงแต่รอเวลาให้เธอไปเปิดอ่าน และย้อนไปจนหมดบันทึก ฝันเนี่ย มันจะ เอาง่ายๆมันจะแปลกตามความเป็นตัวของเจ้าของ คือเจ้าของเป็นคนพิเรนยังไงเป็นคนยังไงอ่ะความฝันมันจะพิเรนอย่างนั้น มันจะแปลกมันจะ มหัศจรรย์ตามความเป็นตัวของเจ้าของความฝัน มันจะเหมือนฉันชอบเล่าให้ฟังว่าเหมือนอลิสในวันเดอร์แลนด์ทุกคนเคยดูใช่ไหมอลิสอะที่มันเข้าไปในโพรงกระต่ายแล้วก็คือไปเจอกระต่ายตัวเท่าบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ช้างตัวเท่าหนูอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละมันจะผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงแบบไหนก็ได้ตามความ โลดโผนจนทะยานของความเป็นตัวเธอ อย่าไปเข้าใจมันอ่ะ เธอต้องหลับอ่ะ เธอต้องหลับ ถ้าเธอจะไม่ฝันน่ะเธอต้องไม่ตื่น เพราะทุกครั้งของการมีสติตื่นมันเหมือนเครื่องบันทึก ผ่านอะไรผ่านอายตนะทั้งห้านั่นแหละครับ ตื่นขึ้นมาเธอกินข้าวนั่นแหละครับบันทึกแล้วครับ เธอนึกคิดอะไรทั้งดีและไม่ดีนั่นแหละครับบันทึกแล้วครับ ระหว่างวันเจออะไรก็บันทึกไปสิ นึกขึ้นได้หรือนึกขึ้นไม่ได้ก็แล้วแต่ทันมันหรือไม่ทันมันก็แล้วแต่เพราะมันไว มาก เก็บครับ ก็ที่เอานอนเอาเท้าไก่หน้าผากก่อนนอนนั่นแหละ นะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามเสร็จแล้วตอนช่วงนอน เขาจะทำความสะอาดให้เพราะถ้าคุณเก็บบันทึกไว้ทั้งหมด คุณจะตายคุณจะเต็มอ่ะคุณจะเป็น คุณจะเป็นอัลไซเมอร์ มันจึงจำเป็นต้องชะล้างบันทึก ออกตามกระบวนการก็คือนอน ถ้าไม่อยากฝันต้องไม่ตื่นครับ นั้นทุกครั้ง ที่นอนเนี่ยมันจะฝัน แล้วไปรู้สึกตัวถึงความฝันนั่นคือฝันแต่บางคนนอนแล้วไม่ฝันหมายความว่าไม่รู้ว่ากระบวนการมันทำงานคือมันนิ่งสนิท แต่มันคลีนให้เหมือนกัน ก็อย่างที่บอกว่าเธอเกิดมากี่ชาติอ่ะ มีเธอแล้วมีเธอมาแล้วกี่ภาคอะ เยอะกว่าบ้านผีปอบอีก มันมีเธอมาแล้วมากี่ภาค <coughs> มันอยู่ในห้องสมุดบันทึกนั่นแหละ วันดีคืนดีก็แรนดอมมาฉายหนังให้ดู เป็นภาคอะไรอ่ะเป็นภาคนางมารใจร้ายอะไร วันดีก็แรนดอมมาฉายหนังให้ดูเป็นภาคอะไรภาคเทวดานางฟ้าอะไร มันจะแปลกประหลาดมันจะพิสดารนั่นแหละครับแบบนั้นแหละ แต่อย่าได้หาเหตุใดกับมัน มันจบไปแล้วมันผ่านไปแล้วเหมือนดูหนัง แล้วมันเอาอะไรจากความฝันออกมาไม่ได้สักอย่าง แหมฝันเห็นเงินเห็นทองหยิบออกมาใส่กระเป๋าสัก แท่งหนึ่งก็ไม่ได้หยิบออกมาแล้วก็ไม่เห็นมีเลยตื่นมาก็ไม่มีเลยถ้ามันมีได้ก็ดีสิเนาะ ถ้าไม่มีได้เนี่ยก็ควรจะ ใส่ใจกับมันหน่อยว่าฝันอะไรเป็นยังไงถูกปะ แต่มันมีไม่ได้ไง เราจะเอาอะไรกับมัน ถูกไหม ตื่นมาคุณก็ต้องมีชีวิตเหมือนเดิมคุณก็ต้องทำงานหาเงิน